สวัสดีครับทองลำพูนครับ
ครับ สวัสดีครับ
อัปเดตผลการชั่งน้ำหนักของน้องวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ผ่านฉลุยครับ
ชั่งได้เท่าไหร่ครับ
ชั่งได้ ร้อยยี่สิบเอ็ดจุดหกครับ
อืมทีเดียวผ่านเรียบร้อยเลยนะครับ
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างครับทองลำพูนในการมาเจอกับคู่ชกอย่างเกาะเต่า มีการทำการบ้านแล้วก็เห็นฟอร์มเขาเป็นไงบ้างครับ
ก็เห็นฟอร์มเขา เขาก็เป็นมวยเดินมวยสไตล์แบบเรา แต่เขาแบบเข้าหลวมเข้าแบบ ไม่รับกุม ผมก็เลยจะเอา จุดด้อยของเขาที่เขาไม่รัดกุม ผมก็คิดว่าผม จะเอา ข้อด้อยของเขาข้อนี้มาทำให้เขา น็อกให้ได้ไปเนี่ย
อืมทำการบ้านมา คือเห็นจุดจุดด้อยอะไรของเขาในในส่วนนั้นก็คือเหมือนว่าเหมือนเขาเข้ารวมอะไรอย่างเงี้ยเนาะที่ห้าห้ายกที่ผ่านมาเราเราเราไม่ได้เคยต่อยกันมาก่อนใช่ไหมหรือคนละสายไหม
ใช่ อยู่สายเดียวกันแต่ไม่เคยต่อยกันมาก่อนครับ
ไม่เคยต่อยเลยไม่เคยเจอ
ใช่ใช่ครับ
อืม คราวนี้ สถิติของเราก็ถือว่าเป็นนักชกที่ไม่ธรรมดาเหมือนกันในรายการ ONE ลุมพินีนี่สี่ห้าไฟต์แล้วยังยังไม่แพ้ใครเลยเนาะตัวนี้มันมีความกดดันไหมว่าแบบพอชนะมาต่อเนื่องแบบนี้แล้วแบบมาเจอกับคู่ชกที่อาจจะแบบอาวุธหนักๆไหมมันมีความกดดันบ้างบ้างไหมน้อง
ถ้าสำหรับผมผมว่าผมไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า เราก็ ทำฟอร์มมาของเราอยู่ดีแล้วก็ แล้วก็เราก็ซ้อมมาเราก็แบบ ยังไงอ่ะ ก็แบบ ก็ว่ายังไงแบบ
คือเตรียมตัวมาดีพอสมควรเนาะ
ใช่ก็เตรียมตัวมาก็แก้เกมมาอะไรอยู่แล้วด้วยกับเทรนเนอร์
น้องซ้อมมาประมาณกี่เดือนได้ครับไฟต์นี้
ไฟต์นี้ซ้อมมาประมาณ ประมาณสองสามเดือนได้ประมาณนี้
โอ้ก็เก็บตัวอยู่ที่ เอฟ เอ Group
ใช่ใช่ครับ
เหมือนเดิม เอ่อการซ้อมที่นั่นมีเพื่อนๆร่วมค่ายมีใครที่ร่วมซ้อมอยู่บ้างตอนนี้
มีพี่คมอาวุธพี่โยธินอะไรหลายๆคนครับพี่สองพันโขงอะไรบ้างใช่
ก็เรียกว่าเป็นระดับแนวแถวหน้าของของยอดมวยเหมือนกันนะครับเอ่อเกมพรุ่งนี้เรา
ใช่ใช่ครับ
คิดว่ามีโอกาสที่จะปิดเกมหรือว่าน็อกประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ที่เพราะมันเป็นมวยหนักแรงทั้งคู่เนาะ
ผมว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์น่าจะได้แล้วเพราะว่า
อืม
ทั้งทั้งผมและคู่ชกผม มวยชอบแลกทั้งคู่เลยมวยเดินมวยชอบแลกทั้งคู่น่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์ผมว่ามีน็อกแน่ๆครับ
อืม แล้วเรื่องของพิกัดน้ำหนักเราตรงนี้นี่ร้อยยี่สิบสองปอนด์ไหมที่ที่เราต่อย
ใช่ใช่ครับ
เป็นน้ำหนักที่พอดีพอดีหรือว่ามีมีตึงมีหย่อนไหมครับ
ผมว่าพอดีครับตอนนี้ครับ
ก็คือ
ใช่ครับ
ต่อยต่ำสุดได้ที่ร้อยยี่สิบสอง
ใช่ครับ
ตรงนี้เลยโอเค อยากจะฝากอะไรถึงแฟนมวยครับพรุ่งนี้ที่รอชมรอเชียร์ทางลำพูนพรุ่งนี้ครับผม
ผมก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้กับทองลำพูนมวยเหนืออีกคนหนึ่งด้วยนะครับ ผมครับแค่นี้นะครับ
พูดกลางน่าจะไม่คล่องนะงั้นเอาภาษาถิ่นของเราฝากถึง พี่น้องชาวเหนือเขาเนี่ย อืมอีสาน
ครับผม ฝาก เป็นกำลังใจให้ทองลำพูนตัวเองนะครับ คุณผู้ ผมก็จะได้ตีแล้ว มวยชาวเหนือลำพูน ทุ่งหัวจ้างทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ครับผม
โอเคครับสวัสดีครับเกาะเต่าครับ
ครับสวัสดีครับ
กลับมาแล้วนะในการต่อยนวมเล็กสามออนหายไปนานเหมือนกันเนาะไอ้สี่ออนเป็นไงบ้างการเตรียมตัวมาต่อยในรายการ ONE ลุมพินีเก็บตัวฟิตซ้อมมานานไหมครับน้องชาย
ก็เดือนกว่าๆได้เลยครับ
อืม
ใน ครั้งนี้
ก็มีสลับไปต่อยห้ายกด้วยเนาะ
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างครับกลับมาต่อยนวมเล็กความตื่นเต้นกดดันมันต่างจากการต่อยห้ายกมาเป็นไงบ้างครับ
ก็ มันกดดันนะครับเพราะว่ามาต่อยนวมเล็กแล้วมัน ก็กดดันว่าเราจะร่วงตอนไหนนะครับมันมันไม่มันไม่เจ็บให้แสดงอาการนะครับมีแต่เมากับหลับไปเลย
มัน
กดดันกดดันครับ
มันไม่คิดว่าเขาจะร่วงมั้งเหรอทำไมคิดว่าตัวเองร่วงอย่างเดียว
เปล่าไม่ แน่ ก็ คู่นี้ก็ใครโดนก่อนนะ ใครโดนก่อนมีหลับแน่นอนครับ
พูดถึงคู่ชกเราเนาะอย่างทางด้านทองลำพูนเขาก็เป็นนักชกที่ฟอร์มสดมากๆยังไม่แพ้ใครเลยนะครับเกาะเต่ามีการชมฟอร์มงานชกหรือว่าศึกษาฟอร์มการชกเขาไงบ้างครับ
ก็พี่แกเป็นมวยอาวุธหนักนะครับ ออกอาวุธได้หนักหน่วงมากแล้วก็ลูกอึดลูกทนเยอะครับ แต่ สำหรับผมหัวแรกกินอย่างเดียวครับ คือสไตล์คุณมาแบบไหนผมไปแบบนั้นครับคุณออกอาวุธมาหนึ่งครั้งผมออกให้หนึ่งครั้ง คุณออกมาสองครั้งผมให้สองครั้งเหมือนกันครับผม
เมื่อสักครู่นั้นเราได้มีโอกาสสัมภาษณ์กับทางด้านทองลำพูนเขาบอกว่ากอเต่าเนี่ยมี จุดบกพร่องเรื่องของการเข้ามวยหลวงตรงนี้เขาก็จะนำในจุดตรงนี้ ไปเป็นจุดได้เปรียบของเขาเราเราคิดว่าแบบเราจะแก้เกมยังไงครับในเมื่อเขาเขาเห็นว่าเราเป็นมวยเข้ามวยหลวมอะไรแบบนี้
อ๋อ ส่วนตัว เป็นเรื่องจริงครับผมเข้ามวยหลวมแต่ว่า ในการเตรียมตัวครั้งนี้ก็แก้มาแล้วครับผม เก็บอาวุธ อ่าป้องกันเหนียวแน่นมากขึ้นครับ แล้วก็ มีลูกดักลูกสวน มาให้เห็นแน่นอนครับผม
แล้วเขาบอกว่าเกมคู่ของเราเนี่ยต่างคนก็ต่างเป็นมวยที่ เปิดเกมทั้งคู่เหมือนกันแล้วเขาคิดว่ามีโอกาสเหมือนกันที่จะไม่ครบยกสูงมุมมองของเกาะเต่าเนี่ยคิดเหมือนกันไหมคู่นี้มันจะไม่ครบยก
ผมก็คิดเหมือนกันครับว่า จะได้เห็นไฟยกสามยากแน่ๆครับแต่แต่ที่แน่ๆ ต้องรอดูว่าใครจะโดนโดนก่อนครับ
อืม
เมื่อคนที่แล้วเหมือนเราทราบมาว่าคุณได้ ได้อัดฉีดล้านหนึ่ง ตอนนี้เป็นไงครับ
ครับล้านหนึ่งตอนนี้ก็ อยู่ในบัญชีนั่นแหละครับ
อ่ายังอยู่ในบัญชีนะแล้วคิดว่าวันนี้ปกติอยู่ในบัญชีล้านเลยนะมันจะได้เพิ่มอีกสามแสนห้าหมื่นบาทนะครับ
ใช่ครับ โอ้ถ้าได้เลขสวยเลยนะครับหนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นบาท
อืม แสดงว่าหวังไว้
มีความหวังครับผม
เออคู่ต่อสู้เราเราคิดว่าในมุมมองเราคิดว่าเขามีเขามีจุดอ่อนไหมเพราะเขายังมองจุดอ่อนเราเจอเลย เราคิดว่าเขามีไหม
จุดอ่อนของพี่เขาครับ ถึงจะมองยากแต่ก็ อาจจะเห็นช่องโหว่นิดๆตอนที่แกออกอาวุธแกเอาจะออก อ่า มีกว้างนิดนึงแต่ก็จุดนั้นถ้าเร็วไม่พอก็คงจะดักแกไม่ไม่ทันครับ
อืมก็คือเขาออกอาวุธค่อนข้างค่อนข้างกว้างนะมีช่องให้สวน
ใช่ ครับ
อืม
เกาะเต่าฝากอะไรถึงแฟนมวยที่รอชม คู่มวยของเราในวันพรุ่งนี้นะครับ
ครับฝากถึง เอฟ ซี แฟนหมัดแฟนมวยครับวันลุมพินีพรุ่งนี้ครับผม เดือดแน่นอนครับผม
โอเคครับผมขอให้โชคดีครับน้องชายขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ